สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ มาชม รถเกี่ยวกันครับ วันนี้อยู่ที่ สินเจริญยนต์นะครับ รถของ ทีมงานชายใหญ่เรานะครับ กับ ฤดูกาล ปีนี้นะครับ ลงเจ้าแรกครับ ลงเกี่ยวเจ้าแรก เราจะมาดูกันครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่ผ่าน การใช้งานมาแล้วนะครับ1 ปีนะครับ1ฤดูกาลนะครับ ปีนี้เริ่ม เข้าฤดูกาลปีที่2นะครับ ครับอยู่กับรถเกี่ยวข้าวสินเจริญยนต์นะครับ อันนี้เราออกมาได้1 ปีนะครับ เข้าปีที่2ครับ อันนี้ถอยใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ปีนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวเบาอยู่ที่แถว อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็อำเภอเมืองนะครับใกล้ๆกันนะครับ ของผมมาทั้ง2คันนะครับ มาทั้งสิทธิ์เจริญแล้วก็สินเจริญนะครับ ลงคนละที่นะครับ อยู่กับ คนขับใหม่นะครับปีนี้ได้คนขับใหม่ครับ โชเฟอร์ใหม่ ก็รู้สึกว่า คนขับใหม่จะ ใจเย็นนะครับค่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น้ำเยอะด้วยนะครับ มีข้าวล้มจมน้ำบ้าง แบบนี้ก็ต้อง ค่อยๆเกี่ยวค่อยๆเกาะเอาให้ลูกค้าให้ชาวนานะครับ เพราะว่า กว่าจะทำได้นะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับ เก็บให้เขาให้สะอาดสะอาดหน่อยนะครับ เหยียบทิ้งเสียดายข้าวครับ ดูครับท่านผู้ชม น้ำเยอะ หลายๆตำบลหลายๆอำเภอของจังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำท่วมนะครับ ทางเขตทางชุมพลบุรีนี่น้ำก็ท่วมไปเยอะแล้วนะครับ ติดสตึกนะครับ ติดแม่น้ำ อันนั้นลำบากมากครับ สงสารชาวนาครับข้าวถึงฤดูกาลพอที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ น้ำท่วมไปซะก่อน ก็เกี่ยวได้ดีปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับนี่นะครับ หลังจากที่เรา มาลองดูสักพักหนึ่งแล้วนะครับรถเกี่ยว นี่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับดี ดีเลยแหละครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวของ ทางอู่สินเจริญยนต์นะครับ เกี่ยวข้าว ไม่มีติดครับ สู้ปากคอคล่องมากครับผม เกี่ยวข้าวได้สะอาดนะครับ ไม่มีฟางมีซังข้าวมาปนในข้าวนะครับ อันนี้เป็นตัว ขนาดกลางนะครับ ไม่ใหญ่ สเปคคันนี้ก็ตัวเดินอยู่ที่12นะครับ แล้วก็ปั๊ม23เครื่อง J5 ครับ JO8C นะครับ ถือว่ามาลองรถกันก่อนนะครับก่อนที่จะ ข้าวเยอะ นี่ก็ยังไม่สุกเต็มที่นะครับยังเขียวๆอยู่นะครับก็รอประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งน่าจะเยอะครับ ก็ถือโอกาสลองรถไปในตัวนะครับ ไม่ต้องรีบครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับวันนี้ข้าวยัง สุกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับยังมีพอได้เก็บ เล็กผสมน้อยไปครับวันละ5 ไร่ 10 ไร่ให้เกี่ยวไปครับ หรือว่า เป็นการลองรถไปในตัวนะครับ พูดถึงรถเกี่ยวข้าวสินเจริญยนต์นะครับของเฮียโตนะครับ การบริการหลังการขายแกเยี่ยมยอดมากครับผม ในรับกันนี่นะครับถ้ามีอะไร ขาดตกบกพร่องหลุดเสียหายแตกหักแก้เคลมให้หมดเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับถ้ามันเป็นอาการเยอะหน่อยยกรถเข้าอู่เลยครับ ถ้าอาการไม่ เยอะมากก็ ส่งทีมช่างมา แก้ไขให้ที่บ้านนะครับนี่นะครับ เป็นการบริการหลังการขายที่เยี่ยมยอดครับ ท่านใดที่หารถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ อาจจะมองหารถเกี่ยวข้าวอยากได้สักคันนะครับ ไว้เกี่ยวข้าวตัวเองมั่งรับจ้างมั่งนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็ต้องเกี่ยวข้าวตัวเองครับแล้วก็ เราก็หวังที่จะ เกี่ยวรับจ้างด้วยนะครับ เป็นการเพิ่มอาชีพนะครับเพิ่มงานเพิ่มรายได้นะครับ ให้กับครอบครัว เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ อาชีพรถเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความต้องการนะครับก็ผมก็แนะนำได้นะครับ รถเกี่ยวข้าวสินเจริญยนต์นะครับ ผมประทับใจมากครับรถเกี่ยวก็เกี่ยวคล่องนะครับเกี่ยวดี นะครับ แล้วก็การบริการหลังการขาย แกก็ดีนะครับ เขตภาคอีสานเราก็น่าจะเป็นตัวแทนของ สินเจริญยนต์ก็น่าจะเป็นวิวัฒน์การช่างนะครับเขามาดูแลให้นะครับ นี่ครับเกี่ยวข้าวก็ฟังจากเสียงเครื่องครับ ไม่เร่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดข้าวก็ตัด สั้นพอสมควรนะครับ เกือบถึงโคน ตอซังข้าวนะครับ มันก็ มีฟางเข้าไปเยอะนะครับต้นข้าวเข้าไปเยอะนะครับ กำลังเครื่องก็ยังไม่เห็นไม่โหลดไม่อะไรนะครับ ยังนิ่งๆดีอยู่นะครับ ถือว่าไปดีพอสมควรนะครับ เกี่ยวเจ้าแรกนะครับกับ คนขับใหม่ ของเรานะครับ เจ้าหมีน้อย ยังวิ่งไม่ได้ครับเพราะว่ามันข้าวมันล้มฝั่งนู้นล้มเยอะนะครับทางนี้ก็มีตั้งบ้างครับ วิ่งไปเดี๋ยว เกี่ยวให้ ชาวนาไม่สะอาดนะครับเสียดายข้าวนะครับ หลายคนถามเข้ามาเยอะแยะนะครับว่าอาจารย์แกะไปทางไหนนะครับอาจารย์แกะแก ไปตั้งหจก.ใหม่แล้วครับผมอาจารย์แกะปากหมา แกซื้อรถแล้วครับอาจารย์แกะนะครับแกซื้อรถ ใหม่ก็ไปขับรถตัวเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะครับ ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับ ไปขับรถตัวเองแล้วครับ มีทุนนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับซื้อแล้วก็ ขับเป็นของตัวเองรับผิดชอบของตัวเองไปนะครับ ก็จะได้ กี่บาทเหลือกี่บาทก็เป็นของตัวเองไปนะครับไม่ต้องรับจ้างเขาขับนะครับ ก็ดีไปอีกแบบนะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับที่ มีความก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานนะครับก็ยินดีกับทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ เสียงหัวเคกมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูว่าลูกปืนมันหลวมหรือเปล่านะครับ ถ้าหลวมก็คงต้อง เปลี่ยนนะครับเพราะมันมีเสียงดังบ้างนะครับ จากการใช้งานก็เกี่ยวมาประมาณ1,000 กว่าไร่นะครับที่ได้ผ่านมาครับ เพราะว่ามีนาปังด้วยนะครับ พี่ นี่ตู้ไม่ได้ปรับแต่งเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับก็ปกติดีนะครับ รูปทรงก็ปาดเปรียวนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ เต็มอุ้มก็น่าจะประมาณสัก2 ตัน 2 2 ตัน 3ประมาณนี้นะครับ นะครับ รถเกี่ยว เลสทั้งคันครับ มีเฉพาะโครงตู้นะครับที่เป็น เหล็กนะครับใช้เหล็กฉากเพราะว่า มันก็จะค่อนข้างเหนียวกว่า เลสนะครับเลสก็สวยจริงครับแต่ มันแข็งแล้วก็เปราะแตกหักง่ายนะครับ เหล็กก็จะเหนียวกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกใช้โครงตู้เป็นเหล็กแล้วก็ ส่วนประกอบอื่นๆใช้เป็น เลสครับ ผมใช้เลสด้านนะครับไม่ใช่ ไม่ได้เอาเลสเงานะครับ นี่ครับรอคอยมา1 ปีนะครับได้ทำงาน1 เดือนนะครับ รอคอยมาตั้ง12-11 เดือนนะครับ เพื่อที่จะมาทำงาน1 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็สมควรที่จะ เช็ครถนะครับให้มัน เรียบร้อยนะครับให้มัน พร้อมที่จะทำงาน ตอนที่เรา ออกไปทำงานแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าคุณมามีปัญหามา เกิดการเสียพังกลางนานี่ โอ้แย่เลยนะครับซ่อมก็ยากนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับเสียเวลาครับ เราซ่อมตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เกี่ยวข้าวดีกว่านะครับแล้วก็มาลองรถหน่อย นะครับมันติดขัดตรงไหนเราก็แก้ไขนะครับให้มันเรียบร้อยครับ ตอนไปเกี่ยวก็ ดันเอาอย่างเดียวครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ นี่มาดูรถ2 คันนะครับ มีเทรลเลอร์มีปัญหานิดหน่อย ก็แก้ไขเรียบร้อยครับผม ต้องไปดูงานที่อู่ต่อนะครับผม ลากันตรงนี้ไปเลยครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ